มาแล้วจ้ะปลาดองรัสเซียนะ หรือว่าปลาดองเกลือสูตรยายจีจี้จ้ะที่ทำทานและทานไม่หมดนะคะ ลองเอาไปทอดดูจ้ะซอยหัวหอมใหญ่ซอยพริกสดใส่จ้ะมาลองกันจ้ะทุกคนจ้ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันจ้ะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะปั้นข้าวเหนียวก่อนนะทุกคน หอมแดงสักนิดนึงนะคะแล้วก็พริกสดสักหน่อยนะคะ ดูสิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคนจ๋าจะเหมือนกับ ปลาทูเค็มบ้านเราไหมหรือว่าจะเหมือนกับปลาส้มหรือว่ายังไงนะคะ รสชาติจะออกเหมือน ปลาทูเค็มปนกับปลาส้มนะคะอยู่ระหว่างกลางสองอย่างนี้จ้ะทุกคนจ๋านะคะ อร่อยจ้ะ อร่อยทุกคนอร่อยมากเลยจ้ะ กินกับผักสดนะคะ อร่อยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ เหมือนกับปลาทูเค็มบีบมะนาวอ่ะจ้ะทุกคนจ๋านะคะถ้าเราพูดถึงปลาทูเค็มก็จะเหมือนกับปลาทูเค็มที่เราบีบมะนาวใส่จ้ะนะคะแต่ว่า ของสาวบุรีรัมย์เนี่ยจะไม่ได้บีบมะนาวใส่นะคะเพราะว่า สาวบุรีรัมย์ได้ดองไว้หลายวันแล้วนะคะ ก็รสชาติของสาวบุรีรัมย์ ที่กำลังกินอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเหมือนกับ ระหว่างปลาทูเค็มบีบมะนาวกับปลาส้มมาจ้ะนะคะอยู่ระหว่างกลางกันจ้ะนะคะ สาวบุรีรัมย์ดองไว้นานนะคะก็เลยไม่ค่อยเค็มจ้ะนะคะก็ จะหยอดน้ำปลานิดนึงเพิ่มไปนิดนึงนะคะแล้วก็เนี่ยที่เห็นนะจ๊ะทุกคนจ้ะนะคะว่าจะมี หอมซอยนะคะแล้วก็จะมีพริกสดนะคะแล้วก็กินกับ ผักสดเนี่ยอร่อยทุกคนอร่อยลองไปทำทานดูนะคะ อร่อยจ้ะ เข้ากันกับผักสดทุกชนิดเลยนะทุกคน อ่ะปั่นข้าวเหนียวนะคะ ปั้นข้าวเหนียวไม่ค่อยเก่งจ้ะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบทานข้าวเหนียวนะคะแถวบ้านจะทานข้าวเจ้ากันจ้ะทุกคนจ๋า แถวบ้านจะทานข้าวเจ้ากันจ้ะนะคะแต่ว่าดิฉันเป็นคนที่ชอบทานข้าวเหนียวเนาะนะคะก็จะทานกับข้าวเหนียวอร่อยกว่านะคะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ปลาซาบะดองนะคะหรือว่าปลาดองสูตรของยายจีจี้เนี่ย จะทานได้กับ หลายๆอย่างเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ บางท่านก็จะทานกับส้มตำเนาะนะคะตำแตงหรือว่าตำอะไรสูตรตำต่างๆนะคะ ก็เห็นเขาทานกันกับส้มตำก็ดูอร่อยนะคะอร่อยดีแต่ว่ารสชาติเขาก็อร่อยจริงๆนะทุกคนรสชาติอร่อยนะของดิฉันไม่ต้องบีบมะนาวเพิ่มเลยจ้ะ เพราะเหมือนที่บอกจากคลิปที่แล้วจ้ะว่า ดิฉันได้ดองไว้หลายวันนะคะ รสชาติก็จะ เปรี้ยวมากกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้แหละที่ฉันชอบจ้ะนะคะ นะ จริงๆแล้วนะคะถ้าถามว่า ปลาดองเกลือเนี่ย ดองกี่วันถึงจะทานได้นะคะตามสูตรแล้วนะคะดอง3วันก็ทานได้แล้วจ้ะแต่ว่า ของดิฉันก็เหมือนที่บอกคลิปที่แล้วอาจารย์นะคะถ้าใครได้ติดตามสาวบุรีรัมย์นะคะก็ สาวบุรีรัมย์ก็จะได้บอกไปแล้วนะคะว่า ดิฉันชอบทานรสเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่อยากจะได้กลิ่นอะไรจากปลาจ้ะนะคะก็เลยเอาไว้ นานนิดนึงนะคะแต่ว่าหลายๆท่านเขาก็บอกมานะคะว่า3วันก็ไม่ได้กลิ่นอะไรแล้วจะไม่ได้กลิ่นคาวปลาแล้วนะคะเออตายแล้วนะคะ ทานไปด้วยคุยไปด้วยก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนจ้ะ อร่อยอร่อยจริงๆจ้ะทุกคนจ้ะ ปลาทูเค็มบีบมะนาวนะคะจะประมาณนั้นนะคะแต่ว่าดิฉันไม่ได้บีบมะนาวดิฉันก็เลยสรุปว่า รสชาติอยู่ระหว่างกลางปลาส้มกับปลาทูเค็มนะคะจะอยู่ระหว่างกลางแบบนั้นนะคะอร่อยอร่อยจริงๆจ้ะทุกคนจ๋านะคะ อร่อยมากอร่อยมาก เดี๋ยวนะคะขอสรุปจากคลิปนี้เลยละกันนะคะว่ารสชาติอร่อยมากจ้ะนะคะ ขอตัวก่อนนะคะจ้ะทุกคนจ๋านะคะเพราะว่าทานด้วย คุยด้วยมันไม่สะดวกอาจารย์ทุกคนจ๋านะคะเป็นคนที่ทำไม่เป็นเลยจริงๆนะคะอ่ะจากทุกคนจ๋านะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชม